นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูทุกคนได้ดูโหนกระแสวันนี้ไหมคะที่ลิลลี่เหงียนนะคะได้มาออกรายการค่ะเนื่องจากวันก่อนนะคะลิลลี่เหงียนค่ะได้มาออกรายการโหนกระแสนะคะพร้อมกับพี่ลูกหมีนะเคสของเจ้าหนี้ของปูมัณฑนานั่นเองค่ะทีนี้เนี่ยในรายการโหนกระแสวันก่อนนะคะคุณปูมัณฑนาเนี่ยไม่ได้มาแต่ส่งทนายมาซึ่งทนายคนนั้นนะคะก็คือทนายกิ่งนั่นเองค่ะพูดกันไปพูดกันมาถามกันไปถามกันมาแล้วนะคะมีเรื่องที่เข้าใจไม่ตรงกันซึ่งมูลเหตุที่ทำให้ลิลลี่เหงียนนะคะได้มาออกรายการโหนกระแสวันนี้อีกนั่นก็คือมีสิ่งที่คุณปูมัณฑนานะคะสื่อสารมายังทนายความเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คุยในรายการโหนกระแสเนี่ยแหละคุณปูเนี่ยแจ้งทางทนายกิ่งนะคะบอกว่าลิลลี่เหงียนเนี่ยโทรมาจริงโทรมาบอกปูจริงว่าเนี่ยจะไปออกรายการนะซึ่งขออนุญาตมาบอกเพราะว่าแบบให้เกียรตินะคะโดยสิ่งที่พี่ปูมัณฑนานะคะสื่อสารกับทนายกิ่งเนี่ยก็บอกว่าพี่เนี่ยบอกลิลลี่ไปว่าลิลลี่ไม่ไปออกรายการกับพี่ลูกหมีได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้แสนเจ็ดแต่ว่าท้ายที่สุดลิลลี่เหงียนเนี่ยก็มาออกรายการโหนกระแสกับพี่ลูกหมีอีกซึ่งทางฝากฝั่งลิลลี่เหงียนนะคะก็ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ไปโทรแจ้งพี่ปูมัณฑนาจริงเพราะว่าเคารพพี่ปูนะคะแล้วก็เหมือนแบบอยากให้เกียรติพี่ปูทางที่ตัวเองอ่ะเป็นเจ้าหนี้นะแต่ปุ๊บพอลิลลี่เหงียนนะคะได้คุยกับพี่ปูแล้วพี่ปูก็บอกว่าลิลลี่ไม่ไปออกได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้แสนเจ็ดทีนี้ลิลลี่ก็บอกว่าอุ๊ยรับปากเขาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไงอ่ะพี่จะให้หรือไม่ให้หนูยังไงหนูก็ต้องไปออกรายการอยู่ดีจากนั้นนะคะก็ได้มีการวางสายไปค่ะแล้วลิลลี่เหงียนนะคะก็โทรกลับไปหาปูมัณฑนาไม่เกินสองนาทีค่ะโทรวางสายปุ๊บแล้วก็โทรไปเลยบอกว่าเออพี่ปูงั้นหนูเอาก็ได้ค่ะแสนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบลิลลี่ก็บอกว่าเออตัวเองก็ไม่มีตังค์แล้วอะถ้าแบบว่าไม่ไปออกรายการก็ได้แต่ว่าขอตังค์แสนเจ็ดมาก็ได้ทีนี้พี่ปูมัณฑนานะคะก็บอกว่าอ๋อพี่หาเงินไม่ทันเหมือน feel ว่าแบบน้องจะทำอะไรน้องก็ทำไปเถอะสิ่งนี้ค่ะทำให้ลิลลี่เหงียนนะคะได้มาออกรายการโหนกระแสวันนี้ค่ะเพราะว่าลิลลี่เหงียนนะคะบอกว่าลิลลี่ได้คุยนะคะกับทนายกิ่งไปแล้วในรายการแต่พอลงไปข้างล่างเนี่ยไปสัมภาษณ์สื่อทนายกิ่งเนี่ยเขาก็พูดเหมือนแบบเขาก็พูดเหมือนสิ่งที่ได้รับฟังมาจากพี่ปูมัณฑนาอีกทำไมไม่ฟังว่าแบบเออความจริงอ่ะมันคืออะไรบอกเลยว่าโหนกระแส อี พี เนี้ยทุกคนจะต้องเข้าไปดูที่เข้าไปดูเนี่ยไม่ใช่ดูในเรื่องของความเฮ้ยสะใจหรือว่าคำพูดหรือมีมหรืออะไรต่างๆนะคะแต่ให้มาดูตัวอย่างของการที่เราเนี่ยขาดสติของปัญญาที่ลิลลี่เหงียนคือได้พูดกับได้พูดกับตัวเองตลอดว่าเออตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบไม่มีการศึกษาเราเป็นคนสถุนเราเป็นคนทุเรศอะไรอย่างเงี้ยจริงนี่ว่าสติก่อนอันดับแรกซึ่งคนแบบลิลลี่เหงียนเอาจริงๆนะเป็นคนน่าสงสารค่ะเป็นคนตรงฉินซึ่งตรงหัวแตกทุกคนเคยได้ยินไหมคะคิดอะไรพูดออกไปไม่มีกักพูดอะไรไม่มีความรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันต้องเก็บไว้ข้างในเก็บความรู้สึกแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสิ่งนี้คือลิลลี่เหงียนไม่มีเลยข้อดีค่ะเป็นคนจริงใจเป็นคนขาลุยเป็นคนกล้าทุกคนล่ะคะถ้าได้ดูโหนกระแส อี พี นี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกทีนะคะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ